สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่อง Punkung Graphic อีกแล้วนะครับผมกราฟิกบ้านๆที่ทุกท่านก็ทำได้นะโอเคคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมา ไดคัทต้นไม้กันอ่าโอเคต้นไม้ที่มีใบหยักๆๆๆแบบนี้นะฮะ มันเป็น รูปทรงที่เราไม่สามารถที่จะใช้เครื่องมือ <coughs> อ่า selection แบบอย่าง Lasso Tool ไม่ก็ Pen Tool อย่างเงี้ยมาไดคัทเนี่ยมันมันโอ้โหกว่าจะเสร็จกว่าจะโอ้ ยาก <laughs> มันมีวิธีง่ายๆครับเพื่อนๆที่ผมจะพาเพื่อนๆทำ ง่ายนิดเดียวนะครับก่อนอื่นนะ ที่เราพูดถึงว่า <coughs> ถ้าไดคัทแบบ แบบบ้านๆแบบเดิมๆที่เราเคยทำอย่างอย่างอย่าง เลือก selection แบบนี้นะครับ quick selection อ่าปึ๊บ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 เสร็จแล้วก็ กด delete แบบนี้ได้ไหม ได้ แต่มันไม่มีความมืออาชีพพอ ลองดูครับว่าถ้าเราซูมเข้าไป ซูมเข้าไป เพื่อนๆจะเห็นอะไรไหมครับที่หลงเหลืออยู่ แน่นอนว่าไอ้ส่วนขาวๆที่อยู่กลางต้นไม้ที่มันเป็นแสงลอดออกมา มันจะไม่ถูกเจาะไปมันจะไม่ถูกลบไปหรือแม้แต่ส่วนขอบที่มันยังเห็นสีฟ้าๆอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหม เยอะเลยนะครับเพื่อน เนี่ยมันได้แต่มันง่ายไป <laughs> โอเค เรามาดูกันว่าวิธีการที่จะทำให้ เนียนที่สุดเนี่ยเราทำกันยังไง คือ เราไดคัทเสร็จเราจะเอามาใช้งานแบบนี้นะฮะ ก็คือเราได้ต้นไม้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมที่ไดคัทเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือทำปกอย่างเงี้ย นะครับ มามาดูกันเลยก่อนโอเค ก่อนอื่นนะครับให้เรา ได้ภาพนี้มานะครับ <coughs> ให้เราไป ใช้ Lasso Tool นะครับ หรือเครื่องมือ selection ง่ายๆนะครับเลือกตัวที่สองนะครับ คลิกในส่วนของต้นไม้เพราะว่าเราจะจะเอาแค่ต้นไม้อย่างเดียวนะครับส่วนอื่นเราไม่เอา อ่า คลิกรอบต้นไม้ไปเลยนะครับ โอเค ปึ๊บ ตรงนี้เราก็ไม่เอานะครับ ก็ลากข้ามไป เราจะเอาแค่พื้นหญ้า กับในส่วนของต้นไม้ต้นต้นนี้ต้นเดียวนะครับ โอเค ครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกด delete ทิ้งไปเลยนะ มันก็จะเหลือในส่วนของต้นไม้กับพื้นหญ้าที่เราต้องการนะครับ แล้วก็มี ส่วนของท้องฟ้าที่ยังหลงเหลืออยู่ที่เรายังไม่ได้ตัดออกไป ซึ่งเราจะมาทำการตัดออกนะครับ โดยการ เพื่อนๆมาที่ Channel นะครับ Palette Channel คลิกเข้าไปปั๊บ ตรงนี้นะ ถ้ายังไม่เห็น อยู่ตรงส่วนของแถบเมนูด้านขวาให้เราไป ที่ Windows แล้วก็เลือก Channel ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาปั๊บ ก็จะเห็นในโหมดของ อาร์ จี บี อ่า โหมดสี Red Green Blue นะครับ สามสี ให้เพื่อนๆมาเลือกที่ อ่า Blue Channel Blue นะครับ เพราะว่า Blue เนี่ย มันจะแยก ความมืดความสว่างของวัตถุได้อย่างชัดเจนเลยต้นไม้จะดำขึ้นเข้มขึ้นกว่านะครับ ก็ ให้เลือก Blue แล้วก็ สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาโดยการ Duplicate นะครับ ลากเข้ามาตรงนี้นะครับ เราก็จะทำงานกับ Blue Copy นะครับ จากนั้นให้กด Command L หรือ Control L เพื่อเรียก Level ขึ้นมานะครับ โอเค จากนั้นให้เราปรับ ความเข้ม ให้ทำยังไงก็ได้ให้เข้ม ให้ต้นไม้มันเข้มที่สุด ให้ดำที่สุดนะครับ ในส่วนของพื้นสว่าง แล้วก็ให้มันขาวที่สุดเท่าที่จะขาวได้นะครับ แล้วก็ เลือก ปรับจนกว่าเราจะพอใจนะครับ โอเค อ่า ประมาณนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้แล้ว แต่เราก็กดโอเคไป แต่ว่าในส่วนของท้องฟ้าที่มันยังหลงเหลืออยู่เนี่ย เราจะทำไงดีนะครับ ให้เพื่อนมาใช้เครื่องมือนี้ฮะ Dodge Tool Dodge Tool คือการเกลี่ย สีให้มันสว่างขึ้นหรือขาวขึ้นนั่นเองนะครับ กดคลิกเข้าไป แล้วก็ Exposure เป็นร้อยนะครับ จากนั้นปรับหัวแปรง ขึ้นนิดนึง แล้วก็ อ่ะ ก่อนอื่นให้ให้เพื่อนมาเลือกน้ำหนักก่อนนะว่าเราจะเอา เป็นแบบเงา เป็นแบบ mid tone หรือเป็นแบบไฮไลท์ ตอนนี้ผมเลือกสูงสุดคือไฮไลท์นะฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะออกไป อ่ะ ส่วน ส่วนนี้เราเลือก mid tone ก็ได้นะฮะ ส่วน ตรงด้านขวามือเนี่ย โอเค อ่ะ ตรงนี้เราเลือกไฮไลท์เลย มันจะได้ เข้มๆ โอเค อ่า เรียบร้อย ครับ ทีนี้ก็จะตัดกันเรียบร้อยนะครับ ระหว่างต้นไม้กับพื้นหลังคือสีขาวนะครับ ชัดเจน ให้ เรามาเลือกโหลด Channel As Selection ทำ Channel ให้มันเป็น Selection กดคลิกเข้าไปครั้งหนึ่ง แล้วเรามาเลือกที่ อาร์ จี บี แล้วเราก็กลับไปที่ Layer อ่า จากนั้นนะครับ จากนั้น ให้เพื่อน กด delete ไปเลย เห็นไหมครับ กด Command D หรือ Control D เพื่อ Delete Selection ออกไป เห็นไหมครับ ในที่สุดเราก็ได้ต้นไม้ที่ไดคัตเรียบร้อยแล้ว ให้เราขยายดูในส่วนของตรงกลางที่มันยังเป็นสีที่มันเป็นสีฟ้าฟ้าท้องฟ้าแต่ก่อนที่เป็น เห็นไหม ออกหมดเลยนะครับ อ่าโอเคเลยแบบนี้ ยังไงครับ เรามาลองใส่ background ดูว่า มันจะใช้ได้ไหมอ่าสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา นำมันมาไว้ข้างล่าง แล้วก็เทสี เอาเอาสีฟ้านะครับ กดตรงนี้นะฮะเครื่องมือถังสี แล้วก็จิ้ม โอ้ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ได้ยังครับ เสร็จแล้วนะครับ การไดคัทต้นไม้ด้วยการใช้คำสั่งแค่ อ่า Channel กับ Level นะจากนั้นเราก็สามารถนำไปใช้ได้เลย นะครับ ก่อนนำไปใช้นะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้ให้เพื่อนๆเซฟเป็น พี เอ็น จี นะครับ ไฟล์ พี เอ็น จี ก็คือไฟล์พื้นหลังโปร่งนะครับ แล้วก็ save as ไปเลย อ่า big tree พี เอ็น จี ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ได้ต้นไม้ที่ไดคัต พื้นหลังออกเรียบร้อย แล้วก็สามารถนำไปใช้กับ background อื่นได้อย่างสบายเลย อย่างง่ายๆเลย อย่างเช่นที่ผมทำตัวนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทำปก โอเค ง่ายไหมครับเพื่อน แค่ไม่กี่ คำสั่งเองนะครับ ลองทำตามดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมาว่ากันด้วยเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามนะครับ ช่อง Punkung Graphic นะครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ